ทายคำศัพท์ภาษาเหนือคำแรกฟังเตือ
ฝั่งนั้น
ฟังสิ
ฟังหน่อยสิ
ต่างกับผมตรงไหนวะไม่ต่าง
นี่ฟังนี่ ก็เป็นเนี่ยแบบเฮ้ยฟังนี่ฟังก่อนนี่
อ๋อแบบเรียกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ย
ขอใหม่ที
ฟังเตือ
นี่มีอะไรจะบอก
ไม่ต่างเลย
ก็มันต้องแถวเนี้ยฟังเนี่ยแหละ
ฟัง
เอาเดี๋ยวใบเป็นประโยคให้ฟังเตือจะไป
อ๋อ
อ๋อโธ่
รู้เลย นี่เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
เออ
เอาเฉลย
อย่าพึ่งคำที่สองผันรถเข้าคอ
พะโล้เขาคอ
เอาใหม่ดิ
ผันรถเข้าคอ
อ๋อรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เออ
อร่อยไหมล่ะเนี่ย
มันเป็นกริยา
เอาไอ้สินมาช่วยได้ไหมเนี่ยไอ้สินจะรู้นะ รถเข้าคออ๋อรู้แล้ว
อ้าวเนี่ย
ถอยรถจอด เดี๋ยวลองเอาประโยคนี้
ก้อยๆกินยังมันจะพารถเข้าคอ
อ๋อเดี๋ยวติดคอเดี๋ยวติดคอ
อ๋อ
บอกแล้วมันเกี่ยวกับการกินการติดคอเนี่ยแหละรสชาติเป็นยังไงบ้างอร่อยไหมล่ะเนี่ยถอยรถจอด
การกินการกินการกิน
คำต่อไปพะเลอเต้า
รีบๆเร็วๆ
เดี๋ยวบอกเป็นประโยคให้เดินก่อยๆย้ำจะพะเลอเต้า
อ๋อเดี๋ยวจะหกขล้มนะจะหกขล้มแล้วจะหกขล้มแล้ว
ถูกต้อง
น่า
อ่าอ่าเดี๋ยว
คำต่อไปป๊อกกระเด็ก
ป๊อกเก้าสองเด้ง
ช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลต
อ๋อป๊อกกูก็แดก กูป๊อกกูแดกกูแดกแล้ววงเดี๋ยวประโยคนี้
เออ
ก่อยๆเดินย้ำจะป๊อกกระเด็ก
เอาเหมือนเดิมดิ
เอาเหมือนเดิมดีกว่า
เหมือนเดิมเลย
ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวจะ หกกระล้มละ
จะหกคารมละ
จะหกกระล้มละ
จะเอาไว้ใช้เวลาแบบใส่ส้นสูงอะใส่ส้นสูงเดินจะอี้ย้ำจะป๊อกกระแดกหนา
เดี๋ยวจะเดินแบบ
งอกงอกแงกแงก
เออแบบคือแก๊กคือแก๊กอ่ะ
มันคือขาพลิก
ไหนมานี่มานี่มานี่คำก่อนหน้านี้
พะเลอเต้า
พาเลอร์ต้าว่ายังไงไหน
อันนี้พะเลอเต้า
อ่าอ่า
แล้วเราป๊อกกระแดก
ป๊อกกระแดกอย่างนี้
อ๋อแบบ
ขาพลิกเท้าพลิก
เออ
เวลาใส่ส้นสูงอะเดินมาแล้วมันก็
ป๊อกกระแดก
ป๊อกกระแดกมีอีกอันนึงด้วยนะ
อะไร
อ่ะ
ตักไง
ตากหงาย
เดินงี้
เดี๋ยวหน้าหงายอ่ะเออื่
เฮ้ยเอาล นหกกระล้ม
ตักไง
เออ
ค่อยๆเดิน